ก็ละก็ละก็กราบสวัสดีมิรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะเอ้ยวันนี้เราก็อยู่กับไอ้ฮุกตัวเดิมนะจ๊ะอาสล็อตสาวบาทนั่นเองนะจ๊ะทุกคน
เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆไม่ควรรับชม
อ้าววันนี้ฮุกก็มาอยู่ในหน้าเรามาจองวงจองเวซ่องนะจะมาจองเวนั่นแหละเออตามที่คนได้รู้กันนะจ๊ะก็ฮู้ก็ตามกลุ่มเบอร์ทามันจะรักกลุ่มเบอร์ทาเพื่อเป็นกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกของเกมเออที่มีเปอร์เซ็นต์ละสูงมากกว่าปกติให้ทุกคนเราไปตรงไปตามไปเล่นไปตรงไปแตกกันนะจ๊ะทุกคนจ้าเอ้าใครละที่อยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะคอมเมนต์แรกจะขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกจ้าเออไปทุกคนจ้าเราว่าเราไปละเข้าเกมกันดีกว่า เอาทุกคนจ้ามาเข้าเกมกันแล้วทุกคนจ้าก็วันนี้ฮู้ละพกทุนมาทีละห้าสิบบาทเนาะเออเอามาห้าสิบบาทกะมาเล่นละ bet สาม bet ห้าไม่รู้ว่ามันจะสู้ชีวิตหรือเปล่า <laughs> จะรอดหรือเปล่าก็ลองไปเล่นๆกันก่อนนะทุกคนเนาะเออ <coughs> ถ้าไม่ไหวละฮู้จะร้องป้าเป็ดลงป้าเป็ดขึ้นบ้างสลับกันไปไป ช้าๆเราได้พาเล่มงามไปก่อนไปก่อนละเดี๋ยวอ่อนที่ร่าง
东园一点红。
<coughs> เอา โอ้เงียบเงา เงียบหน่อยไม่เป็นไร โอ้เงียบหน่อยไม่เป็นไรมันมันมันไม่น้อยละ <laughs> มันไม่น้อยละเนี่ย เฮ้ย
五条。
เฮ้ยสวยงามเรียบร้อยยังไงจะไว้ดอกนี้เชื่อมไปแล้วสวยงามมามาหนึ่งบาทกับตัวอะไรอีกโอ้โห อีกหน่อยได้หรือเปล่า เออสวยงามห้าจุด เรียบร้อย ยังไง
五条。
โอ้โหห้าขีดไปจะไว้ดอกนี้เชื่อมจุดโอ้โหไม่ได้ได้เป็นมาม่าแต่มีจุดแน่นอนสามจุดดอกนี้เชื่อมไปแล้วสวยงามสามสิบสองบาทของโบไปต่อดอกนี้ไว้เชื่อมไม่แต่ยังเชื่อมอยู่สวยงามกับห้าขีดอ่ะยี่สิบเจ็ดบาทแล้วก็ยังมีไอ้เขี้ยวอยู่โอ้ยคอมโบมาแล้วจ้าทุกจ้า <coughs> เกือบคิดเหมือนกันนะตะกี้นะเออตังเกือบหมดปะโทยังได้อยู่ยังกลับมาอยู่เอ้ย นึกว่าเราจะส่งจะเสีย แต่ก็เป็นเสียอยู่นี่ว่าเอ้ย
二条。
<coughs> ไปจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวเราเล่นกันยาวๆก่อนเนาะอะไรมันก็ไม่แน่นอน
东园一点红。五条。二条。
อืม
二条。
มาจะซ่องขีดยังไงไว้ดอกนี้โอ้โหไม่เชื่อม
东园一点红。
<coughs> ฮู้ข้อลอง auto ดูบ้างนะจ๊ะคนจ้ามา auto สลับบ้างอ่ะสามสิบเดี๋ยวก็กดไอ้ bet ห้ากดเองแล้วก็ auto บ้างเอ้ย
哈哈，全中！
เข้าฟรียังไงได้ อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็เข้าละไอ้หูละตกจงตกใจเออ แต่รอบนี้ก็ต้องมาลุ้นแล้วนะจ๊ะจ้าว่ามันจะเข้าละโอ้โหกระตุกกระตุก กระตุกกระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ อ่ะสวยงามสามชุดไหวดอกนี้เชื่อมไปละอะไรเออสองขีด เอา เอาสวยงามสามจุดดอกนี้มีไว้เชื่อมไปอยู่สวยงามแตกไปดอกนี้มีไว้สองตัวเรียบร้อย
二条。
เอาไว้สองตัวเรียบร้อยแต่ดอกนี้สวยงามห้าขีดยังไงล่ะรอคอมโบอยู่เลยแต่ตัวทองทองดอกนี้สามตัวเชื่อมไปแตกไปสวยงามยี่สิบเจ็ดบาทมีไว้ต่อหรือเปล่าล่ะ ไม่มีเอาไม่เป็นไร ไม่ให้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ไปซ้ำแตกมาร้อยกว่าบาทในฟรีเกมไม่ถือว่าก็ก็ ก็ไม่ถือว่าดีแล้วก็ไม่ถือว่าเยี่ย ขอไปในคำยาบยัดก็จะเอ้า แต่มึงร้อยห้าสิบกว่าบาทอะนะฟรีเกมนี่นะมุ่นตั้งนานเพื่อเข้ามึงร้อยห้าสิบกว่าบาทใจสลาย
五条。
เอ้ยแต่ว่าไปแล้วแบบวันนี้ฮูกแว่นฮูกก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ยเออ แว่นใหญ่แว่นใหญ่เอ้ย
五条。
คือแบบชอบพี่แว่นใหญ่ไงก็เลยแบบใส่แว่นใหญ่ๆมาหน่อยอาศัยหมวกนายอำเภอมาด้วย เราไปจะแวะเราแวะเราแวะเราแวะเกินไปอะ ดูเกมก้อนตอนนี้จะชิบหายละ เอามา อุ้ย combo ให้ไปไหนหมดเนี่ย combo นอกก็ไม่ดีแล้ว combo ใน free game ก็ไม่มา มันเศร้าเศร้าเศร้าซ้อยเงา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 ง่อยใจเหลือเกิน ลามาจงมาจ้ะ อ๋อ โอ้ยโคตรเงียบจัดคนจ้า
东园一点。
โอ้โหยันดอกสุดท้าย เดี๋ยวฮุกข้อไปที่เอ้ยข้อ auto ก่อนดีกว่าจ้าทุกคนจ้า เราอย่าเพิ่งเล่น bet ห้าเลยเนาะ <coughs> auto อีกสามสิบทีแล้วเปิดเทอร์โบไปด้วย เอาสวยงามมามาดอกนี้ยังไงสามบาทแล้วก็ ไปจ้ะไว้ยังไงล่ะมามะ แล้วก็สวยงามสองขีดวีวายอย่ามามาดอกนี้เชื่อมไปสามบาทแตกลงมาอีกเรียบร้อยจ้ะทุกคนจ้ะยังไงวายเชื่อมไปสวยงามสองขีดแล้วก็ตัวอะไรละไปต่อไม่มี <laughs> วิถือว่าคอมโบก็ปะปลายก็เข้ามาอยู่เด้อ <coughs> มันต้องส่งท้ายกันดีๆสิก่อนจากไปที่ bet ห้าเนาะไม่ใช่ว่าแบบเล่น bet สามแล้วแบบไม่แตกเลยแล้วก็ไปที่ bet ห้ามันก็จะอะไรอะไรอยู่เออ มา ยังเงียบอยู่นะเนี่ยโอ้โห สุดยอดจ้ะทุกคนจ้าไป bet ห้าเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำมาทำเพลงทำเพลงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ตะกี้เราเล่น bet สามเรากดก่อนนี่แล้วเราแบบค่อยแบบ auto เนาะทุกคนเนาะ เออ อุ้ยวายสามตัวยังไงแต่มันแพงยี่สิบหกบาทน้อยเกินไปแต่ยังได้อยู่สวยงามเรียบร้อยยังมีห้าขีดอยู่ยังไงเราไปต่อหรือเปล่าล่ะ มาเออสวยงามห้าจุดมีวายเชื่อมไปแล้วสวยงามมามาแถวแรกอื เอ๊ะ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 เฮ้ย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  combo แบบ combo แบบกระจิกกระจ้อยอะ จึกจึกจักจักอะแบบไม่แรงอะ เฮ้ย ไม่ใช่ละไอโน่ ฮูกว่ามันไม่ใช่ละ combo มันหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> ฟรีกงฟรีเกมแล้วก็ไม่มีแล้ว scatter สองตัวสามตัวก็ไม่มาให้เห็น ยังไงสวยงามห้าจุดดอกนี้ห้าขีดเออไม่ใช่ห้าจุดไอ้บ้าแปดสิบห้าบาทสวยงามไว้ดอกนี้ไม่เชื่อมจ้า รางวัลละวันละก้อนตรงก้อนโตละร้อยสามสิบเจ็ดบาท ไปสองขีดยังไงมามา เออ วายเออสวยงามเรียบร้อยละวายดอกนี้อีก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 โอ้ย แม่แล้วเลขห้าก็โมอะไรแล้วไม่เคยจะได้เลย <laughs> ถ้าไม่เรียกแล้วหมาเก่งเหลือเกินงั้นฮูก็จะไม่เรียกแล้วสวยงามใน scatter สองตัวโอ้ หมามายังไงดอกนี้เรียบร้อยเอ้ย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยใน combo หายไปไหนเนี่ย <laughs> ไม่มาเลยอ่ะเออหุ้ยหุ้ยมาละมาละสวยงามเรียบร้อยจะไว้ส่งตัวดอกนี้เจียงไปสวยงามหนึ่งร้อยสิบแปดบาทแล้วมี combo สวยงามมาสองขีดอย่างไรละ scatter อีกตัวนึง รางวัลละเมกะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
中原一点红。
เออ เอ้ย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 โอ้เออ ยังไงไหวเอออุ้ยตัวทองสามตัวเรียบร้อยแต่โดนไปอีกเก้าห้าสิบแปดบาทยังไงล่ะ ยังไงล่ะมามาสิบแปดบาทยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะ ไม่มีต่อละเลยยังมีอยู่เว้ยยังมีอยู่เว้ย เออเงินเราวันละก้อนตรงก้อนโตหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวฮูกว่าได้เลิกงามยามในการ auto แล้วจ้ะทุกจ้าโอ้ยเพราะว่าแบบเริ่มกดเองก็มี combo บ้างแต่แบบอาจจะไม่ได้ดีเนาะอ่ะ auto ห้าสิบ auto ห้าสิบประมาณรอบสองรอบแล้วจ้ะทุกจ้าเดี๋ยวฮูกก็น่าจะอำระละอะไรขอให้ได้กำไรก่อนละกันเออ <coughs> อุ้ย อุ้ย ดึง ดึงดึง scatter ขึ้นมาได้ไหมแล้วเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างอะเออ ยังไงยังเออ นึกว่าจะมาแทนไอตัวที่เมื่อกี้ สรุปคือไม่มาเอ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บีไอ้บูไอ้เบ้เอา หมาจะหมาจะ ยังไงล่ะ โอ้โหงูก็รอ combo เราไม่มีแล้วสวยงามใบสองตัวเชื่อมไปดอกนี้มาละยี่สิบสี่บาทขอ combo อีกหน่อยได้หรือเปล่า เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เงียบมากเงียบมากไหมเอ้า มามาแล้วแถวแรกก็ยังไม่มีเลยอ่ะ <coughs> โอ้โห โอ้ เออสวยงามสองชุดดอกนี้เรียบร้อย อุ้ย combo ห้ายากจริงๆเว้ย เออสวยงาม combo มันอาจจะมีแบบประปรายแต่เราจ้าอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะมันแบบไม่แรงอ่ะมันแบบไม่ปุ้งเดียวเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังว่าแหละจะไปโทษใครก็ไม่ได้ละโทษตัวเองแล้วเล่นเบ็ดไม่สูงเออ นั่นแหละ อ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทกะลาลาลามีลอลิงด้วยนะ ปะเถอะจะโชว์ลิ้นไปถึงไหน
中原一点红。
ไปจะสวยโอ้โหแต่กำลังจะบอกว่าสวยงามเลย
中原一点红。
อ่าสวยงาม combo ยังไงละเรียบร้อยจะดอกนี้มีไว้เจ้งไปกระสองจุดอยู่ตอกลงมาดอกนี้เจ้งไปอีกยี่สิบหกบาทแล้วมี combo สวยงามเป็นห้าจุดตกลงมาแล้วไม่มีต่อแล้วโอ้ ถ้ามันนงมันน้อยเกินไปอ่ะ เออแต่หมดรอบอยู่แล้วเนี่ย อ่ะงั้นขอ auto อีกห้าสิบรอบส่งท้าย <coughs> ก็ถือว่าวันนี้ฮูกได้กำไรเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจ๊ะดวงฮูกไม่ค่อยมีเนาะ อืม
二条，五条。
เออไม่โลภมากแล้วเป็นลาภอันประเสริฐนะจ๊ะคุณจ้าว่าถ้าเราบอกหุ้ยสี่ร้อยห้าบาทอย่างไงเรามีต่อสวยงามอีกห้าร้อยกว่าบาทแล้วแตกลงมาอีกหนึ่งร้อยกว่าบาทตอนนี้แตกไปหนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทแล้วจ้ะคุณจ้าหู เงินรางวัลละ super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท สุดยอด เอาสองขีดยังไงล่ะมาม่าดอกนี้เรียบร้อยจะเชื่อมไปกับห้าขีดยังมี combo ต่อเรื่อยๆแล้วสวยงามแตกมาอีกหนึ่งร้อยกว่าบาทยังไง <coughs> เกือบสองพันกว่าบาทแล้วจ้า combo เริ่มมาแล้วเฮ้ย ฟรีกงละฟรีกงฟรีเกมแล้วฮู้ไม่สนจนส่งใจแล้ว <laughs> เออ combo แล้วมันเอาจัดจัด
二条，二条。
ยังไงยังไงแปดสิบกว่าบาทยังไงล่ะมาม่าเรียบร้อยจะสิบเก้าบาทมีไว้เชื่อมไปอยู่เจ็ดบาทแล้วก็สวยงามสี่เหลี่ยมยังไงแตกไปอีกห้าสิบกว่าบาทโอ้โหทำไม combo ประปรายเหลือเกินอุ้ยหุ้ยดอกนี้เจ็ดร้อยกว่าบาท อู้ยมาแล้วจ้าทุกจ้ามาละเริ่มมาละเอ้ย สองพันกว่าบาท สองพันแปดโอ้โห สะใจฮูกเลือกเกิน combo ตะกี้แต่ตะกี้มันอาจจะมี combo นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะก็คือห้าสิบบาทสี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้านับรอบแตกแต่ละดอกนี่ถือว่าแรงอยู่นะจ๊ะเออ ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เร่ขนาดนั้นเนาะ คือแบบรวมๆกันอะหมายถึงว่า combo มันรวมๆกันแล้วแบบแตกมาในรวดเร็วอะ ถือว่าเยอะนะจ๊ะ
全中。二条。
ยังไงสวยงามเรียบร้อยจะไว้สามตัวดอกนี้เชื่อมไปแล้วเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามบาทยังไง combo อ่ะหมดรอบนี้ฮูก็น่าจะพอแล้วจ้ะทุกจ้าโอ้โหวันนี้ถือว่ามาละจองซ่องมัน combo ดีจริงๆจ้ะเอออาจจะแบบมีตัวแพงบ้างตัวถูกบ้างประปรายกันไปแต่ว่าดอกตะกี้ดอกเดียวก็แบบแตกดอกละเจ็ดร้อยหรือว่าแบบแปดเก้าร้อยเออเมื่อกี้ที่ฮูแบบไม่ทันได้เห็นนะแต่ว่า combo มันแรงจริงๆนะค่ะวันนี้เปอร์เซ็นต์มันสูงเนาะเออก็ตามกลุ่มเวลาบริษัทมันเองนะค่ะเอ้าแม่ฮุกยิงบูดฮุกยิงลิ้นจะพัน ใครและที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะจ๊ะอ่ะกลุ่มประทำก็เป็นกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกของเกมนะจ๊ะใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะคอมเมนต์แรกจะขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกไปกดกันนะเออเข้ากลุ่มมาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็นเพื่อนกับฮูกดีกว่าเออเรียกเป็นเพื่อนกันในกลุ่มดีกว่าว่าที่มาบอกเราอัตราอัตรงการแตกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวันนี้ฮูกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า